cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้
หากเห็นว่าคลิปหรือเนื้อหามีประโยชน์สามารถสนับสนุนโปรอ๋องได้โดยการสมัครด้วยรหัสแนะนำนี้หรือกดที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับโปรอ๋องอีกเช่นเคยครับ วันนี้โปรอ๋องก็มีข่าวมาฝากนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งานแอปพลิเคชัน BINANCE TH สำหรับการเทรด cryptocurrency ซึ่งตอนนี้เนี่ย BINANCE TH เขาจัดกิจกรรมสำหรับการเทรดคู่ไทยบาทเนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้เลยครับ ระยะเวลาแคมเปญก็คือเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ยฟรีตลอดทั้งเดือน แล้วก็ภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ แต่ว่าไม่ได้ทุกคู่นะครับที่เป็นไทยบาทจะมียกเว้นอยู่ หนึ่ง คู่ก็คือ ยู เอส ดี ที ไทยบาทนั่นเอง เงื่อนไขก็ไม่มีอะไรมากครับ เข้าสู่บัญชี BINANCE TH อย่าลืมนะครับ คุณต้องสมัครบัญชี BINANCE TH และ เค วาย ซี เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ฟรีค่าธรรมเนียมการเทรด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยเงินบาท ผ่าน spot นะครับ ยกเว้นคู่เดียวคือ ยู เอส ดี ที ไทยบาทนั่นเอง เมื่อเราได้มีการเปลี่ยนจากไทยบาทไปเป็นทรัพย์สินดิจิทัลแล้วเนี่ย นั่นคือเกิดการซื้อขายขึ้นแล้ว ก็จะมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมคู่นั้นให้โดยอัตโนมัติ ยกเว้นคู่เดียวก็คือ ยู เอส ดี ที กับ ที เอช บี นะครับ ที่จะมีการคิดค่าธรรมเนียมตามปกติ และที่สำคัญคือสามารถเทรดได้โดยไม่มีข้อจำกัดการเทรดใดๆเลย จะเทรดมากเทรดน้อยก็ค่าธรรมเนียมเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสำคัญทีเดียวครับ ใครที่เทรดเป็นประจำหรือใครที่อยากจะลองเทรดนะครับ ก็สามารถเทรดได้เลย ค่าธรรมเนียมและภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งเดือน เราไปดูที่ตลาดนิดนึงครับ เข้ามาที่แอปพลิเคชัน BINANCE TH เนี่ย การจะเทรดก็ต้องไปเทรดที่ Spot นะครับ โดยเข้าไปที่เมนูตลาดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่คู่ไทยบาทนั่นเอง ซึ่งก็จะมีคู่ไทยบาทอยู่หลายคู่ให้เราทำการเทรด ซึ่งเราก็จะได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกคู่ยกเว้นคู่เดียวคือ ยู เอส ดี ที ไทยบาทนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เราจะเข้าไปซื้อ บี เอ็น บี ด้วยไทยบาทนะครับ อย่างเช่นเรากดซื้อไปเนี่ย ถ้าผมจะซื้อจำนวน หนึ่ง บี เอ็น บี อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตั้ง limit เอาไว้ ถ้าเรายังไม่ได้ของ แล้วเรามากดยกเลิก อันนี้คือไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรนะ การตั้งออเดอร์เนี่ยมันไม่ได้มีค่าธรรมเนียม ถ้าเรายังไม่มีการซื้อขาย ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเกิดขึ้นทั้งนั้น แต่โดยปกติแล้วถ้าเราตั้ง limit ไว้แล้วเกิดการซื้อขาย หรือเราจะซื้อแบบ Market เนี่ย มีการซื้อขายสำเร็จเนี่ยถึงจะเกิดค่าธรรมเนียมครับ แต่ตอนนี้เดือนกรกฎาคมเนี่ยถึงจะมีการซื้อขายสำเร็จ ก็ได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมครับ ทุกคู่ยกเว้นคู่ ยู เอส ดี ที ไทยบาท ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ สวัสดีครับ